ครับ CB400 TEC-1 ครับ คันเก่าเจ้าเดิมนะครับผม วันนี้ก็ หลังจากที่ถอดท่อนะครับพ่นสีล้างรถแล้วก็เก็บสีในจุดต่างๆนะครับ ที่เจ้าของเก่าเขาไม่ได้ดูแลนะครับ หินกระเด็นใส่มั่งอะไรมั่งนะครับ ก็ มาฟังเสียงนะครับ ตอนไม่ใส่ปลาย <laughs> ข้างบ้านจะด่าไหมเนี่ย ถ้าวิ่งแบบนี้ก็ นะ มีสิทธิ์โดนพี่หนวดแน่นอนครับ ลากันไปก่อนครับ